ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวกันอีกแล้วค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดผลิตภัณฑ์กันก่อนเลยดีกว่านะคะ ว่าวันนี้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ดิฟหยิบมารีวิวหรือว่าทดลองให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เราหยิบมารีวิววันนี้เป็น Lameila Elsulation Cream นั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นเบสรองพื้นนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจด้านนอกของเขาเนาะ เขาจะมีภาษาจีนทั้งหมดนะคะ ก็น่าจะพอรู้ๆกันอยู่แล้วเนาะว่า Lameila เป็นแบรนด์จากทางจีนนะคะ มีบาร์โค้ดแล้วก็มีบอกไว้ด้วยว่าให้เขย่าก่อนใช้นะคะ ปริมาณอยู่ที่ 50 ml นะคะ แล้วก็หลังเปิดใช้เนี่ยเก็บไว้ได้ 12 เดือนนะคะ Make in China ระบุไว้เลย มีวันเดือนปีที่หมดอายุบอกไว้ด้วยนะคะ มีบาร์โค้ดตรงนี้เนาะ ด้านหลังก็จะเป็นวิธีใช้ต่างๆนะคะ ซึ่งก็เป็นภาษาจีนทั้งหมดนะคะ ตัวนี้เป็น natural color นะคะ เพราะว่าจริงๆเขามีด้วยกัน 3 เฉดสีนะเพื่อนๆ เป็นเบสสีเขียว เบสสีม่วง แล้วก็เป็นเบสสีครีมนะคะ ตัวนี้ที่ดิบเลือกมาเป็นกล่องสีครีมนะคะแต่ว่าเนื้อผลิตภัณฑ์ด้านในเนี่ยดิบไม่มั่นใจนะคะว่าเขาจะเป็นเนื้อครีมสีอะไรเนาะเปิดมากับแพ็กเกจด้านในนะคะ โอเค เป็นขวดแบบนี้ก็คือขวดเหมือนกับ ด้านหลังกล่องเลยอะ แล้วก็มี คำระบุตรงนี้เป็น ชื่อแบรนด์แล้วก็ชื่อรุ่นนะคะ หัวเป็นหัวแบบขวดนมนะเพื่อนๆ ซึ่งก็เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูกันนะคะ ใต้ขวดไม่ได้มีอะไรบอกนะอ้อด้านหลังกล่องนะคะ จะเป็น number บอกด้วยว่าเป็น number 03 อย่างที่ดิบอกไปว่าเขามีด้วยกัน 3 เฉดสีนะคะ ซึ่งเฉดสี 1 จะเป็นสีเขียว เฉดสี number 02 จะเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็ number 03 จะเป็นเบสสีครีมนะคะ ใช้งานง่ายนะเพื่อนๆดิรู้สึกว่าถ้าเป็นหัวขวดนมเนี่ยไม่ต้องมากลัวหัวปั๊มพังอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าพกพาสะดวกเป็นขวด พลาสติกนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เขาบอกว่าสีนี้จะเหมาะกับผู้หญิงที่มีผิวบ่มแดดนะคะ หรือว่าผู้หญิงที่มีผิวแทน glow glow หรือว่าผิวสีน้ำผึ้งจะปรับให้ผิวของเราเนี่ยเนียนสม่ำเสมอ แล้วก็ดูสวยฉ่ำนะคะ แต่ไม่ได้ช่วยให้ผิวขาวขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องโบกเข้าไปเยอะนะคะ เพราะไม่งั้นจะทำให้ผิวที่สวยจะกลายเป็นผิวที่เทาได้นะคะ อันนี้ที่เขาย้ำมานะ ซึ่งอันเนี้ยดิบบีบเยอะไปอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะเขามีความปกปิดในระดับหนึ่งที่ทำให้ผิวดูเบลอๆนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปลองบนหน้ากันดีกว่านะคะ บนผิวจริงๆเนาะ เพราะว่าบนมือเนี่ยอาจจะมองไม่ออกนะคะ ว่าจะให้ texture ที่เป็นยังไง แล้วก็ความรู้สึกที่เป็นยังไงนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ดูรายละเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆมีความสนใจเจ้าเบสรองพื้นตัวนี้อยู่หรือเปล่า หรือว่าเคยเห็นหน้ารีวิวผ่านตาที่ไหนบ้างหรือเปล่าคะยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูผิวของดิฟก่อนนะคะ แล้วก็ เริ่มลองใช้ไปพร้อมๆกันค่ะซูมมาดูผิวกันใกล้ๆนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะรอยหน้าของดิบจะมีรอยแดงนะเพื่อนๆแล้วก็จะมีบริเวณนี้นะคะจะเป็นรอยสิวจริงๆมันไม่เชิงว่าเป็นสิวอะทุกคนมันเป็นผดแดงๆนะคะเพราะว่าดิบแพ้อากาศอยู่เนาะมันก็จะมีรอยทั่วหน้าแบบนี้เลยแล้วก็ดิบเป็นคนมีสภาพผิวที่เป็นผิวแห้งนะคะแห้งถึงแห้งมากๆเลยช่วงหน้าผากตรงนี้ค่ะกรอบหน้าจะแห้งแล้วก็ลอกแล้วก็บริเวณจมูกตรงนี้นะคะจะแห้งแล้วก็ลอกมากๆเลยค่ะยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มลองทาเจ้าตัวเบสรองพื้น Lameila กันเลยดีกว่านะคะตัวนี้นะคะอย่าลืมเขย่าก่อนใช้ด้วยเมื่อกี้ก็เกือบลืม <laughs> แล้วว่านึกได้เนี่ยเขาบอกไว้หลังขวดนะคะ ก็เลยนึกได้พอดีว่ามันต้องเขย่าก่อนนะคะ วันนี้ดิบอาจจะลงเป็นนิ้วมือแล้วกันเนาะให้เพื่อนๆได้ดูนะคะจริงๆก็แอบกลัวเลอะแหละเพราะว่าถ้าลงด้วยนิ้วมือมันชอบติดเล็บนะคะก็จะลองใช้ขนาดนี้ก่อนนะคะเพราะว่าเขามีความย้ำเตือนเรามาแล้วว่าถ้าทาในปริมาณที่พอดีผิวก็จะดูสวยนะคะแต่ว่าถ้าทาในปริมาณที่มากเกินไปหน้าอาจจะเทาได้เพราะฉะนั้นเอาเท่านี้ก่อนนะจ๊ะมันจะรอดไหม ได้ แทบๆแบบนี้ก็ได้นะเคยชินอะเวลาปาดแล้วดิบชอบรู้สึกว่าหน้าดิบจะเป็นคราบหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าผิวเราแห้งใช่ไหมพอผิวมันแห้งอะเราดิบก็จะยิ่งรู้สึกว่าแบบมันจะไปทำให้แบบรอยลอกรอยต่างๆสกินแคร์ที่ลงไว้แบบไปด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยชอบใช้การแบบแทบๆๆตบๆเอาเนาะอุ้ยไม่น่าปาดมาทางนี้เลยน่าจะให้ดูก่อนหนึ่งข้างอุ้ยดีนะดีแบบดีเลยนะผิวดูสวยอะค่ะผิวดูกระจ่างใสผิวดูอิ่มน้ำดูดีอะอันนี้หน้ายังไม่ได้ลงนะไอ้บริเวณนี้อย่าไปดูนะคะนี่คือหน้าที่ลงแล้วกับหน้าที่ยังไม่ได้ลงเนาะดีเนี่ยแล้วพอวนๆอะพอเขาเริ่มกระจายตัวแตกตัวก็ผิวดูดีเลยเกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมไปกับผิวเลยอะค่ะดีอะดีนี่หมายถึงว่ามันดูใสดูไบรท์ดูดีดูผิวแบบดื่มน้ำวันละ8แก้วนอนแบบ8ชั่วโมงเต็มทุกวันแต่ว่ามือกับหน้าคนละสีไง มือกับหน้าละคออันนี้คือคอแบบคอแบบนี้เลยนะไม่มีไฟนะตรงนี้ไม่มีไฟแต่แบบไฟมาจากข้างหน้าก็จะให้เห็นแบบเนี้ยก็คนละสีอะหูอย่างเงี้ยก็เห็นเลยว่าคนละสีมือกับหน้าก็คือคนละสีถามว่าผิวสองสีใช้ได้จริงไหมก็ใช้ได้แหละแต่ว่าก็ต้องทาตรงอื่นให้มันละเอียดเนียนพอที่จะสามารถให้มันไปต่อได้อะทุกคนนึกออกไหมเพราะว่าถ้าทุกคนทาไม่ทั่วทุกคนทาไม่เนียนไม่ละเอียดพอมันจะทำให้หน้าลอยได้แต่ก็ไม่เทาไงคือไม่ได้ทาเยอะก็เลยไม่เทาแต่ว่าถ้าทาไม่ครบทุกส่วนครบทุกบริเวณที่จะต้องแบบออกไปข้างนอกแล้วไปเผชิญหน้าไปเจอกับผู้คนเนี่ยมันก็จะวอกไงมันก็จะแบบเป็นคนหน้าลอยนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็น base รองพื้น ซึ่งเพื่อนๆสามารถใช้เป็น base ตัวเดียวก็คือ feel เหมือน primer อะไรแบบนี้ค่ะได้ ลงก่อนแล้วก็ไปลงรองพื้นซ้ำสามารถใช้ได้ แต่ว่าเท่าที่ดิบดูมาดูรีวิวต่างๆ ตอนที่แบบไป CF ไปซื้อมาเขาก็ใช้ตัวเดียวไงทุกคนเขาใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลย แล้วก็แต่งหน้าต่อเลย คือปัดแก้มทาปากทาตาอะไรก็คือไปเลยออกข้างนอกเลย แต่ว่าถ้าตัวนี้ตัวเดียวสำหรับดิบคือไม่ได้อะทุกคนมันขาวไปดิบจะต้องไปลงรองพื้นต่อหรือว่าเอาตัวนี้ไปผสมกับรองพื้นสีเข้มๆเพื่อที่จะปรับให้แบบได้ผิวที่ glow แบบนี้ดูกระจ่างใสแบบนี้ดูสวยแบบนี้แต่ยังมีสีที่แบบใกล้เคียงกับผิวตัวเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ใช้ตัวเดียวอ่ะคือไม่รอด ซึ่งคนที่มีผิวประมาณดิฟก็สามารถใช้ได้นะตัวเดียว ถ้ารู้สึกว่ามั่นใจที่จะทาออกไปข้างนอกก็คือใช้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ผิวเข้มกว่าดิฟอะดิฟรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้จริงๆอ่ะมันคือมันคนละสีผิวเลยมันไม่ได้เลยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเอาไว้ใช้กับคนที่มีผิวแทน glow glow หรือผิวสีน้ำผึ้งมันก็ยังดูลอยอยู่ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะ เพราะว่าแต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันบางคนอาจจะรู้สึกว่าชอบที่แบบก็อยากให้มันดูกระจ่างใสกว่าเดิมอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าคนที่แบบอยากได้เสมอผิวเลยก็คือบ่ได้จ้าก็มาดูกันที่เรื่องเนื้อเนาะก็คือเนื้อของเขาอะอยู่ประมาณ semi matte อะทุกคนไม่ได้ถึงกับแห้งจ๋าไปเลย ยังมีความชุ่มชื้นของตัว base ตัวนี้อยู่ แต่ว่าถ้าเป็นคนผิวแห้งมากๆอย่างดิฟย้ำว่าแบบดิฟนะคะ เพราะว่าดิฟเป็นคนที่ผิวแห้งแบบแห้งกรังแห้งมาก แห้งแบบแห้งไม่มีที่ไหนจะแห้งแล้วมันแห้งจริงๆนะ ก็จะเป็นคราบแบบนี้นะคะเนี่ยมุมนี้อะไฟจะกระทบพอดี บริเวณนี้เห็นไหมเอ่ยจะเป็นขุยขึ้นมาเลยแล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นขุยขึ้นมาเลย กรอบหน้าดิบะแห้งอยู่แล้ว คือตอนลงสกินแคร์ธรรมดาโดยที่ไม่ได้ลงตัว base รองพื้นอะจะมองไม่เห็น เพราะว่าพวกสกินแคร์มันจะให้ความชุ่มชื้นกับผิวใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเอาเจ้าตัวนี้ลงไปอะเนี่ยจะเห็นเลยตรงจมูกก็จะแบบเป็นขุยๆขึ้นมาเนี่ยกำลังลอกนะคะ ก็คือเราไม่ได้โทษเขาทั้งหมด ผิวเรามันแห้งอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าพอลงไปแล้วอะก็จะมีความแห้งประมาณนี้เนาะ สามารถแต่งหน้าต่อได้ไหมก็จริงๆก็แต่งหน้าต่อได้นะ ถ้าดิบไม่ลงรองพื้นแล้วหรืออะไรเงี้ย แต่คือด้วยความที่มันแห้งแล้วแบบเนี้ยถึงจะลงรองพื้นไปทับอะมันก็อาจจะทำให้เป็นคราบได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้สำหรับผิวดิบนะ มาลงตาแก้มปากทีเดียวให้เพื่อนๆเห็นไปเลยว่าดิบก็จะ finish look ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าไม่ได้มีธุระที่ไหนที่ต้องแต่งหน้าแน่นๆขนาดนั้นก็เลยพักหน้าดีกว่าเนาะเพราะว่าสภาพหน้าดิบแบบไม่ไหวเลยจริงๆอะทุกคนมันลอกมากแล้วก็แพ้แบบอากาศมากๆนะคะ ตอนนี้พักหน้าแบบพักสุดๆจริงๆ ก็เรื่องการปกปิดอะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันไม่ได้ปกปิดอะไรนะคะ ยังจะเห็นรอยแดงรอยอะไรต่างๆอยู่นะคะสำหรับ Lameila base รองพื้นสีครีมนะคะ ราคาของเขาอยู่ที่ประมาณขวดละ 30 บาทเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ ซึ่งปริมาณอยู่ที่ 50 ml นะ ถ้าดิบจำไม่ผิดใช่หรือเปล่าเออยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไป search ดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ มีร้านค้าออนไลน์หลายๆร้านที่ขายเจ้าตัวนี้อยู่ค่ะ หรือว่าใครที่เคยลองใช้แล้วใช้แล้วเป็นยังไง ใช้สีเขียวแล้วเป็นยังไง ใช้สีม่วงแล้วเป็นยังไง หรือว่าใครเคยลองใช้สีครีมแล้ว ใช้แล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ มาแสดงความเห็นแสดงความรู้สึกกันได้ต่างๆ เลยว่าลองใช้แล้วเป็นยังไง หรือว่าดิฟควรจะไปปรับตรงไหนเพื่อให้เข้ากับผิวตัวเอง หรือว่าไปแต่งอะไรยังไงตรงไหนให้เข้ากับผิวตัวเองมากกว่านี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจที่คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ดิบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ คลิปนี้ดิบขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เอาจริงๆผิวมันสวยมากเลยอะผิวมันสวยแบบผิวมันสวยอะเนาะแต่แบบมือฉันยังดำอยู่ฉันควรใส่เสื้อผ้าที่ปกปิดแล้วก็ไปบำรุงหน้าให้มันดีกว่านี้ เพื่อที่แบบหน้าจะได้ไม่ลอกเนี่ยลอกจนขึ้นมาหัวเนี่ยดูดิหัวจะลอกตามไปด้วยอะไรเนี่ยดูดิติดไปหมดเฮ้ยผิวมันสวยอะฉันชอบ